ครับ
ครับสวัสดีคุณผู้ชมทางหน้าจอ SMM TV นะครับวันนี้ไปกันที่ราชดำเนินเลย
ครับ
นะครับประจำวันจันทร์ที่ 8 กรกฎาคม 2556 นะครับวันนี้เป็นศึกเกียรติยงยุทธของโกลายยงยุทธเลอวิสิทธิ์ครับ
ครับสดสดร้อนร้อนเลยครับกำลังอุ่นๆมาเลยครับคู่แรกที่ท่านจะได้รับชมครับ เป็นคู่ที่3ของรายการครับ เป็นการพบกันระหว่าง เหลี่ยมทมิฬเหลี่ยมธนวัฒน์นะครับวันนี้ขึ้นมาเจอกับกล้าศึกอบต.กัมพีครับ
ครับทางด้านกล้าศึกนี่มาแทนนะครับ
ครับนี่ครับ
มาแทนทางด้านชูพงษ์เล็กครับ
คุณสอนชัยอ้นอารีครับผู้ หัวหน้าคณะเป็นผู้ถอดมงคลให้
ครับ เอาละครับมาชมกันในยกที่3เลยครับคุณผู้ชมครับ โอกาสศึกยาวกว่าเห็นเห็นแล้วครับ ก็นักมวยค่ายเดียวกันมาแทน
ครับ3ไฟหลังล่าสุดของทั้งคู่นะครับทางด้านเหลี่ยมทมิฬนี่แพ้คะแนน ชัยสจต้อย8ริ้วมาครับแล้วก็มาชนะคะแนนเพชรฉัตรชัยสจต้อย8ริ้วครับไฟล่าสุดครับ3มิถุนายนที่ผ่านมาที่ราชดำเนินเป็นฝ่ายชนะคะแนนชูพงเล็กอบต.กัมพีมา ส่วนทางด้านของกล้าศึกอบต.กัมพีครับ ฟอร์มไม่ดีเลยครับ แพ้สะดุดมา3ไฟติดกันเลยครับแพ้คะแนนให้กับฤทธิ์จิตเมืองนนท์แพ้คะแนนให้กับต้นเพชรปอประมุข ไฟล่าสุดครับ23เมษายนที่ผ่านมาที่ราชดำเนินแพ้คะแนนให้กับดาวโรจน์จิตเมืองนนท์นะครับ
ครับ
แม่ต้องบอกว่าเหลี่ยมทมิฬนี่ ส่วนใหญ่นี่จะเจอกับค่ายสจต้อย8ริ้วกับอบต.กัมพี
อยู่สองค่ายนะ
วันนี้ก็มาเจอกับกล้าศึกอบต.กัมพีอีก ส่วนกล้าศึกนี่ต้องบอกว่าเจอ ค่ายจิตเมืองนนท์
ครับ
ก็แพ้คะแนนทั้งฤทธิ์มาแล้วก็แพ้คะแนนให้กับดาวโรจน์จิตเมืองนนท์มา
นี่ครับ ชูพงษ์เล็กไม่มากล้าศึกมาแทนเตะขวาครับลูกนี้
กรรมการธนทนอยู่เบิกนะครับเป็นผู้ห้ามบนเวที สถานการณ์หมด2ยกแรกครับทางด้านของ เหลี่ยมทมิฬครับ ก็ได้เปรียบอยู่นิดหน่อยครับ 5-4
คิดดูครับชื่อก็กินแล้วครับเหลี่ยมทมิฬ
5
นะแสดงว่าเหลี่ยมต้องดีครับ ถีบซ้ายไว้แต่วันนี้เจอของยาวเลยครับ
ครับ
เอาละครับจังหวะคีบได้เหลี่ยมทมิฬ ทักทายกันด้วยเข่าครับ เอาละครับแม่ จังหวะ สู้เข่ากันออกมาใหม่ครับ
ยังขยับเข้าหาครับเหลี่ยมทมิฬ ถีบสกัดไว้แม่วางแข้งซ้ายครับโอ้ยเอาขวาคืนไป
แม่ลูกนี้โดนเหลี่ยมของทางด้านกล้าศึกไปก่อน
ครับ
นะครับวิ่งเข้ามาปุ๊บตัดล่างเลยครับ เอาละผ่านไปแล้วครับยกที่3สถานการณ์ ก็อยู่ทางด้านเหลี่ยมทมิฬอยู่ครับพี่แปะ
ครับผม
ได้เปรียบอยู่
ครับ
3-2มาว่ากันต่อยกที่4ครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับเดินกดดันเลยเหลี่ยมทมิฬ ขยับเข้าไปครับ ต้องมีลูกถีบนำไปก่อน โอ้โหโดนสาดแข้งขวาซ้ายอีกที และแถมหมัดไปอีกด้วยครับ
โอ้โหวันนี้ คนละแข้งครับ กล้าศึกวันนี้ต้องบอกว่าวันนี้มาด้วยความสุขุม ไม่ผีผามครับโอ้ยแลกกันทีต่อทีครับ แต่จังหวะสุดท้ายนี่ ก็อย่างที่บอกนะครับมา ตั้งรับครับกล้าศึกไม่ปะทะมากครับ
เอาละครับ โอ้ดักสาดแข้งแล้วก็ลูกนี้เทอีกแล้วครับ แม่ลูกเหลี่ยมแกดีครับ ไอเดียดีกล้าศึกตรงนี้ทำได้สวยครับ ทีมหมัดนำไป เรียกได้ว่าไม่ให้เหลี่ยมทมิฬเข้าใกล้ครับ
ครับ
พอเข้ามาผมมีหมัดทิ่มไว้ก่อน
ที่สำคัญกล้าศึกนี้มาแทนด้วยครับแม่เลยจะต้อง ชกด้วยความรัดกุมชกตามแผน
ครับรัดกุมนิดหนึ่ง
เพราะ
เอา
สภาพการฟิตซ้อมอาจจะเป็นรอง แต่ก็อาจจะเตรียมพร้อมกับการชกในรายการต่อไปอยู่แล้ว
ครับ
ส่วนเหลี่ยมทมิฬนี่ต้องบอกครับวันนี้ถือว่า2ขีดครับ ถือว่า แม่ เซียนมวยนี่บอกไว้แล้วครับ
มาดี
มวยในรายการ
ครับ โอ้โหแต่เจอของยาวอะครับ เดินต่อเนื่องครับเหลี่ยมทมิฬ บีเข้าไป จังหวะทิม จะทิมได้ไหมโอ้โหดูครับตั้งดักไว้ เหลี่ยมทมิฬก็ไม่สนใจแล้วหักมาโอ้โหเสียบ แต่กล้าศึกดูครับพี่แป๊ะ ดักได้ตลอดครับ โอ้ตั้งข่าวดักเอาไว้ครับ
ยังขยับเข้าหาครับเหลี่ยมทมิฬ โอ้ยดักลูกนี้ครับเอาคืนได้ไหมเหลี่ยมทมิฬ เนี่ยครับกล้าศึกแกไม่ปะทะครับ แกเล่นจับฉวยครับลักษณะตีหัวเข้าบ้าน
ครับ ก็สู้กันสนุกแล้วครับกล้าศึกทำได้ดีครับกลับมาได้เปรียบ4ช่วงตัวเลยครับ
โอ้โห
โอ้โห แม่ใหญ่ยาวด้วย ได้ลูกดักชัดเจนจ่าแจ้งครับ
ต้องเดินแล้วครับสถานการณ์บังคับให้เหลี่ยมทมิฬต้องเดินแล้วครับ เดินอย่างนี้เข้าทางกล้าศึกหรือเปล่าครับ
ปล้ำแล้วครับเหลี่ยมทมิฬยกสุดท้ายต้องทำอะไรสักอย่างครับ เอาจีเข้าไปตีเข่าขวา โอ้ดูกล้าศึกครับ ดักตลอดแหละไม่ให้เข้าครับ นี่ครับมีหมัดแยบทิ่มแล้วสาดแข้งซ้าย นี่ครับโอ้โหดูจังหวะเน้นๆเนื้อๆเลยครับพี่แปะ
แต่อย่างว่าแหละครับ ยก ช่วงแรกๆนี่ก็ทำท่าว่าจะมาแต่แม่ยกสี่ยกเดียวนี่ กล้าศึกพลิกเลยครับ ยกนี้ก็พยายามเร่งครับแม่แต่ว่าสภาพแวดล้อมไม่เป็นใจ
ครับ
ก็ต้องพยายามต่อไปครับสำหรับเหลี่ยมทมิฬแม่เดินเข้าไปก็โดนแข้งครับ ก็ยังต้องเดินต่อครับเหลี่ยมทมิฬ โอ้ยดักไว้ครับจังหวะนี้
พยายามเต็มที่ครับเหลี่ยมทมิฬ
ก็ถือว่า สู้แล้วครับ โอ้ ยิ่งเดินก็ยิ่งโดนครับอย่างนี้ เพราะทางด้านกล้าศึกนั้นมองเห็นหมดแล้วครับเก็บอาวุธไว้ได้หมดเลย
ครับ ประคองตัวคุมเชิงแล้วครับ วันนี้ต้อง happy birthday ทางด้านพลังพลปอไทยรุ่งเรืองค้าไม้ด้วยนะวันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดเขา
ครับ
นะครับขอ happy birthday ผ่านรายการเลย แต่คู่นี้ก็รอเสียงระฆังแล้วครับ
ครับ
ของตัวแล้วนี่สาดแข้งซ้ายเดินเข้ามาก็โดนเจ็บๆแล้วครับ
โอ้โห นี่แหละครับ ความพยายามครับ ก็ไม่เอาแล้วครับอย่างนี้
ยอมแล้วครับ เอาละดังแล้วครับเสียงระฆังยกสุดท้าย
กรรมการรวบรวมคะแนนครับและชูมือไปทางด้านมุมน้ำเงินครับทางด้านของกล้าศึกอบต.กัมพีครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนเหลี่ยมทมิฬเหลี่ยมธนวัฒน์ครับ ด้วยคะแนน 49-47 ทั้ง 3 เสียงครับ
ครับ